สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
สำนักอาจารย์โอ มาแล้วนะครับนะเข้ามากันได้ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น
ค่ะ
เร็วเข้าเซ กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือแอดเพื่อนเป็นค่าครูนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามทำไมเราไม่บอกให้หมดล่ะ หืม
แชร์แล้ว
หมายหมด
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม มาเร็ว แชร์แล้ว อืม
ท็อปจะเล่นเกมอะไรเหรอโอ้
ไม่ได้เล่นเกมก็รอคนนะแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
แชร์แล้ว การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาให้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ คุณนุ่น ปุ๋ยนุ่นนาวินคุณนุ่นสามสิบเจ็ดคนคุยชื่อธนัทกร เขาหายเงียบไป เขาจะติดต่อมาหาหนูหรือจบคะ
ไพ่มันบอกยังไม่มีการติดต่อแค่นี้นะผมดูแค่นี้ไม่ดูถึงจุดนั้น คือเราจะไปตอบแทนคนอื่นเขาไม่ได้แต่ดูว่ายัง
สัญญาณดีหรือเปล่า อืม อันนี้ลงมานะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนแล้วก็ได้นะคะ เป็นค่าครูนะคะ
อืม
แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ มีพื้นที่ว่างๆสำหรับเป็นเพื่อนได้อีกนะคะ เฟซนี้เพื่อนยังไม่เต็มนะคะ ใครที่อยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ <sighs>
เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
หากใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ สวัสดีปั๊บนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือแอดเพื่อนเป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ถามเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์การงานนะคะ มีปัญหาเรื่องการงานอะไรนะคะ ถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะ อย่าถามเรื่อง เอ่อสามสามพยางค์การเดินทาง มีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ จะได้เดินทางต่างประเทศไหมภายในสามวันนี้ดูสามวันเท่ากันเท่านั้นนะคะ ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะ อย่าถามสามพยางค์อย่าถามสองพยางค์นะคะ ถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะ มีผลสามวันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
รู้สึกมันกระตุกกระตุกเนี่ย
สัญญาณนะ
โอ้ โอ้ เอาสัญญาทั้งในเครื่องทั้ง Wi-Fi เลยอะ
อืม
เดี๋ยวต้องเอาแค่เฉพาะในเครื่องอย่างเดียว เนี่ยการเชื่อมต่อช้า
อืม
ต้องเรียกไอ้นี่ไหม เน็ตมาไหม เน็ตทูมาไหม ใช้เน็ตทูอยู่นะ
อาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานก็ได้มาเป็นประธานแล้ว
ต้องบอกเขาแล้วล่ะเนี่ย มันตะกุกตะกักตลอดเลย
เออ
เดี๋ยวต้องไปย้อนดูด้วยว่า มันมันจะแบบ ติดติดดับดับยังไงแบบว่าไม่ไม่ต่อเนื่องนะพูดไป มันเป็นอุปสรรคเลยนะ ต้องต้องตามตามช่าง จะใช้เน็ตบ้านไง เน็ตบ้านมันไม่เสถียรน่ะ ก็ต้องเรียกช่างมา ทำมาซ่อมฟรีนะ อืม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม เพิ่งบอกไปหยกๆจะถามสองพยางค์นะคะ คุณแก้มไม่ได้แชร์นะคะ อ่ะ อ่ะ อาจารย์ท็อปมีไหม
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม เออนะบอกบอกบอกให้แชร์ก็พิมพ์บอกว่าแชร์แล้วแต่จะไม่ได้แชร์อะไรเลยนะ อย่าให้ต้อง
นี่นี่อุ๊ยหญิงแวมสามสิบห้าการเงิน การเงินสั้นๆเลยค่ะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันดีหรือร้ายไพ่บอกร้ายแค่นั้นแหละเครียด คิดมาก วิตกกังวล
ถามเรื่องการเงินก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงแล้วตอบได้แค่ว่าการเงินไม่ค่อยดีวิตกกังวลทางการเงินมากนะคะ คุณแก้มก็ยังไม่ได้แชร์
เดี๋ยวผมทำแชร์ให้ดูแล้วกัน
คุณอะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้แชร์
เอาผมจะทำแชร์ให้ดู
อ่านไม่ออกนะคะ บางทีชื่อคนไทยนี่ก็อ่านยากยากนะ
อืม
มาเดี๋ยวเราช่วยกันบอกนะคะ
เนี่ยมันจะมีมันจะมีรูปคนและลูกศรเนี่ยมันดูไม่ยากอะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูกันบ้างเนี่ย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 แชร์เนี่ยมันดูไม่ยากอะ ไอ้ไอ้พิมพ์แชร์แล้วแชร์แล้วแต่ก็ไม่ได้แชร์ แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเราพิมพ์ไปทำไมงง
แชร์แชร์เนี่ยแชร์ต้องแชร์สาธารณะนะคะ แชร์ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะ
เอามาแล้วแชร์จริง
หญิงหญิงแวนถามตอบไปแล้วค่ะ ตอบไปแล้ว หญิงแวนคะเราเราตอบให้คุณแล้วค่ะ หนึ่งคำถามนะคะ คนละคนละหนึ่งข้อนะคะ ก็เราไม่รู้ว่าคุณจะถามไง เราก็เลยตอบให้แล้วเราเราตอบตามที่คุณถามมาหนึ่งข้ออะค่ะ คนละหนึ่งข้อ
ถ้าจะถามเยอะๆมาด้านหลังดีกว่าครับดูเป็นส่วนตัวไปเลยเหมาไปเลยหนึ่งชั่วโมง นะบอกไพ่เทพพลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษแบบต่างประเทศนะเออ นะแล้วคุณจะชอบ มันดูไม่ยากอะไอ้เรื่องแชร์อะแต่จะเต็มใจแชร์กันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะ
หญิงแวงข้อสามสิบห้านะ บอกว่าอยากหารายได้เสริมโดยการขายผ้ามือสองจะรุ่งไหมคะ ไม่อันนี้เราถามการเงินไปแล้วไงสองพยางค์สั้นๆน่ะ
อืม อืม เราดูแค่คนละหนึ่งคำถามครับถ้าอยากดูเยอะๆมาข้างหลังครับนะ ดูข้างหลังเลยครับอัดแบบส่วนตัวไปเลย
นวพัฒน์นะคะ คุณนวพัฒน์สวัสดีค่ะ กดแชร์แล้วไม่ขึ้นแชร์สาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มคะ แชร์แล้วออกไปจากหน้านี้หรือเปล่าแล้วเข้ามาใหม่แล้วมาพิมพ์หรือเปล่า กินกล้วยแล้วเม็ดกล้วยมันติดฟัน ครับ อ่ะ คุณพัฒน์สามสิบเจ็ด พรุ่งนี้ผลเงินกู้จะอนุมัติไหมคะ โอ
ไม่อะไพ่เดท
้
ไม่โกหกไพ่เดทไม่ดี
เดทเดทเลยนะ
ออกไม่ดี
พรุ่งนี้ผลจะออกแล้วใช่ไหมจริงๆใช่ไหมมันไม่ได้นะคะ อืม แชร์หรือไม่แชร์กันแน่เนี่ย ที่ไม่มีผู้แชร์เนี่ย ก็ยังงงอยู่นะ แชร์ยังไงแล้วมันไม่ขึ้น
แชร์แม่กับแม่จะแชร์
อาจารย์ลองอธิบายหน่อย
แม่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  จะแชร์
มาแล้วค่ะ นีสี่สิบเอ็ด รับเหมา ทำฝ้า จะมีลูกเข้ามาช่วยไหมคะ
มีลูก
จะมีลูกเข้ามาช่วยไหมคะ
จะดูให้ไพ่บอกมีใครมีคนมาช่วย ไพ่บอกมีคนมาช่วย
มีผู้ชายมาช่วยนะ
แชร์แชร์
มี มีอา อาจจะเป็น อาจจะเป็นคนหนุ่มอะไรเงี้ย คนงาน มีมาช่วยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะสำรวยเหลือเกินแบบสำอางอะ รับเหมาทำฝ้า มันต้องงานลุยๆหน่อยไหม อันนี้เขาเป็นแบบพวกสำรวย แบบว่าพวกแต่งตัวเนี้ยบเลยนะแบบหล่อๆเฟี้ยวๆแต่งตัว
อืม
อืม เป็นอย่างนั้นนะคะ แชร์แล้วค่ะหญิงค่ะ คนชื่อภาคภูมิ อ๋อคุณไม่ได้แชร์นะ คุณไม่ได้แชร์นะคะ
ไม่มีผู้แชร์ถือสละไปเองโดยอัตโนมัติครับ
มาค่ะ คุณไก่นะคะ พรุ่งนี้เท่าแก่เข้ามาออฟฟิศจะว่าอะไรเรื่องงานไก่ไหมคะ คุณไก่ใช่ไหมอ่ะติเตียนอะไรไหมคะ อาจารย์มาออฟฟิศเดือนละสองครั้งเอง
ไม่อ่ะมันไม่มีอะไรให้ติอ่ะ
ดีค่ะ การงานดี ถามว่าจะว่าไหม
เขาจะว่าทำไมล่ะเราเป็นคนทำงานนะ บอกไอ้เฒ่าแก่บอกว่าถ้า ถ้าเองอะทำงานนะ
ถ้าเข้ามาสองเดือนครั้งเองแล้วยังมาว่าอีกก็
เออนะ
มันงานมันดีอะนะงานมันสำเร็จนะคะ มัน
บอกไอ้
งานดีอะ
บอกไอ้เจ้านายถ้ามันง่ายเองก็คงมาดูแลทุกวันแล้วนะบอกงี้นะไม่ใช่ข้าเองเห็นไหมเอ๊ะไอ้เจ้านายเอ๊ะ
เจ้านายมาแค่เดือนละสองครั้งเองแล้วเราอยู่ทุกวัน
อืม
แล้วมาถึงมาถึงจะด่า มาถึงจะติ แล้วทำเองได้ไหม เออ อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เออครับจะบอกงี้ใช่ไหม
ใช่
คือไพ่มันดีอะนะคะ เขาคงไม่ว่าอะไร
เจ้านาย เอ๊ะ
สัญญาณกระตุกใช่ไหมป๊อป เออ นั่นแหละ
เจ้านาย
เดี๋ยวต้องไปย้อนดู เออมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวไปแจ้งไอ้นี่ เน็ตบ้าน คือมีคนห้องแกเสี้ยมแกนู่นนั่นนี่ อ๋อ เลยกลัวแกคิด
นี่บอกตรงๆเลย
มีคนเสี้ยมด้วย
เจ้านา
ห้องแกคืออะไรอะห้องแก
ย
ห้องอ๋อหมายถึงห้องที่พักกันเหรอ ยังไง เอาแล้วยังไงอะงง
เจ้านาย
ร้อนไหมทำไมโอ้ร้อนจังเลยอะ
ไม่ร้อนอากาศเราสบาย
เป็นเพราะว่าผมยาวเปล่าวะท็อป
ใช่
โอ้ถ้าผมสั้นแล้วท็อปไปไปเกาทำไมอะไปเกานะ
เกาอะไร
มันเซนซิทีฟมากเลยนะอย่าไปเกานะผมอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวดูดิอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ซื้อยาให้กินแล้วปลูกผม ฟ้องค่ะ อ๋อ งงเลยค่ะแบบ คือมีคนฟ้องแก เสี้ยมแกนู่นนี่นั่นค่ะ เลยกลัวแกคิด
พาพาแกมาลงอักขระเลขยันต์หน่อย
พอบอกว่าคือมีคนห้องแก เสี้ยมแกนู่นนี่นั่นน่ะแล้วเปลี่ยนเลยนะ ความหมายเปลี่ยนเลยนะ เออ ไอเนี่ยไอไอไอโฆษณาขายของเนี่ยมันอะไรนักหนาเนี่ยวะ
<laughs> มันตามล่าไง
แค่แค่ไปถามถามแค่สองครั้งเองนะถามสั้นๆแค่สองครั้งเอง
เจ้านา ย เออ
นอกนั้นมันโฆษณายาวเหยียดเลยแบบ
เอามา ดูดวง
โอ้ น่าจะเป็นเท่าแก่ก็ เออ ใช่เท่าแก่เขียนอย่างนี้แหละป๊อปแล้วก็ไม่อยากจะติเขาไงเขาเป็นลูกดวง
เอามา
คุณออนค่ะวันอังคารพาลูกค้าดูบ้านที่เราเสนอขายให้ลูกค้าตกลงชอบไหมคะ
ยังไม่แน่นอนครับเอาพูดจริง
โอ้มัน
มันยังไม่มีอะไรแน่นอน
วันอังคาร
ไปไป
ได้ได้แต่คิดเอาไว้
ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยแล้วกันเอามามี
มีคนขี้ฟ้องนะคะอาจารย์
เอออ่ะนะ
คุณไม้สามสิบสองพี่ปองจริงใจกับเราไหมคะไม้สามสิบสองนะคะ
ไพ่บอกยังไม่มีอะไรที่จริงใจนะโมโหนะ
เขา เขาเหมือนเขามีเรื่องอะไรที่มาทำให้รู้สึกเขาขัดเคืองใจคุณน่ะ มันเรื่องอะไรอ่ะ
บอกเจ้านาย เจ้านาย เอ็งมาดูหน่อย เอ็ง
คนขี้ฟ้องก็มีทั่วไปนะแล้วถ้าเราทำงานดีใครก็ฟ้องไม่ได้ไม่ได้หรอก
เออ เออ บอก เจ้านายเอ็งมา
หลักฐานมันฟ้องว่าทำงานดีอยู่แล้ว
บอกเจ้านายบอกว่าเอ็งมาลงอักขระเลขยันต์หน่อยสิเนี่ยลงอย่างนี้นะของขึ้น
เออใช่มันนะหน้าทองอาจารย์ท็อปนะ
นะลงลงอักขระเลขยันต์ เออ
หรือว่าจะโอนเงินมาแล้วเอาแผ่นทองไปแปะเองก็ได้นะเราก็มีแผ่นทองศักดิ์สิทธิ์ครับปลุกเสกแล้วให้นะ
นะ ขลังเหนียวอึดทน
มีคนทำจริงนะ
นะ เออ
พี่ปองมาแล้วนะคะ มีใครจะถามอีกไหม หลังๆนี่มีแต่ผู้แชร์ขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ
นั่งอย่างนี้แล้วเก้าอี้จะพังมาก <laughs> ยิงน้ำหนักตัวเยอะอยู่
อ่ะเวลาก็เหลืออีกสามนาทีกว่าอีกสี่สี่นาทีกว่าอ่ะติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านอาจารย์โอ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ ระลึกชาตินะคะรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี่ครับอ่ะไป มา
คุณมีนาไม่ได้ให้อายุมานะคะ
เออเอาฮะ
คนชื่อตั้มณัฐพัฒน์จะกลับมาหาเราไหมคะหรือเขาไปแล้ว
ไพ่บอกว่ายังไม่มีอะไรที่ขาดครับตอบได้แค่เนี้ย
จะกลับมานะแต่เป็นคุยกันทางโซเชียลหรือเปล่าแล้วเทคโนโลยีนะคะใช้มือถืออะไรอย่างนี้แท็บเล็ตอะไรอย่างนี้
เอออ่ะ
แชร์แล้วค่ะนาสี่สิบเก้าย้ายบ้านใหม่จะดีไหมคะ สามวันนี้ยัง
ยังไม่ได้ย้ายไปไหนอ่ะสามวัน
ไม่ยังไม่ดีนะยังไม่ดี คุณเจนยี่สิบห้าการเงินเป็นไงบ้างคะ
หาได้อยู่ครับ
การเงินดีค่ะมีทรัพย์ คุณออมยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้หรือไม่เกินสามจะได้เงินจากลูกหนี้จะจ่ายไหมคะจะได้ ถึงหมื่นห้าถึงสองหมื่นไหมคะ
คือเราดูได้ไม่ถึงจุดนั้นแล้วบอกแค่เพียงว่ามันต้องไปคุยกันอ่ะคุยกับเขาอ่ะถ้าเขามีกำลังเขาก็จ่ายของเขาในแบบเขาอ่ะตอบได้เท่านี้ ทุกอย่างมันขึ้นกับการตกลงอ่ะ
แต่เขาก็มีจำกัดนะ
อืม คือเขาไม่ได้มีเยอะอ่ะเอาแค่เนี้ย
แต่ว่า ไพ่บอกว่าถ้าเกิดเขามีเขาจะให้
อืม เอาเวลาเหลืออีกประมาณสองนาทีนะว่ามา เจ้านาย อืม
ถามไปแล้วคนนั้นน่ะ
เจ้านา
เขาเขาเรียกว่าเท่าแก่เขาเรียกเขาเขาเรียกเจ้านายเขาเท่าแก่
ย ฮะ
เท่าแก่ไง
เมื่อเมื่อก่อนผมเรียกลูกพี่ไงเจ้าเนี่ยลูกพี่ ลูกพี่ไงเออ
เรียกลูกพี่ว่าเจ้าเหรอ
เออเจ้า เออลูกพี่ชอบบอกว่ามีอะไรให้มาบอกน้องนะ
เออทำไมสำเนียงท็อปอะทำอะไรพูดอะไรมันน่ารักไปหมดเลยอะท็อป
เออนั่นแหละอะไรเจ้า เร็ว เร็ว เร็วเข้า กดแชร์ออกไป
เขาหัวเราะอะไรปะหัวเราะอะไร
เร็วคนละ
หัวเราะท็อปเหรอ
คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์เออ เอาจริงเมื่อก่อนนะหัวหน้าผมอะแกจะชอบพูดมีอะไรก็ให้มาบอกน้องนะเดี๋ยวน้องจะไปจัดการงานให้เมื่อก่อนหัวหน้ากอง
บอกใครนะ เขาเป็นน้องเขาเหรอ
ไม่ใช่แกแก่แล้วแต่แกจะเรียกตัวเองบอกว่ามีปัญหาอะไรให้มาบอกน้องนะเดี๋ยวน้องไปจัดการงานให้
เขาเรียกตัวเองว่าน้องเหรอ
เออน้อง บอกมีปัญหาอะไรให้มาบอกน้องบอกงี้
เออเสียงอาจารย์ท็อปน่ารัก
นะ นะ
เอาอีกทีได้เอาอีกทีนะเจ้า
เจ้า อันนี้จริงเจ้านายผมอะเมื่อก่อนทำงานนะ ไอหัวหน้ากองอะ
เขาถ่อมตัวดีนะ
เขาจะพอเขาจะบอกไงมีอะไรเขาเป็นเป็นนักการพานโรงมาก่อน
อืม
เป็นคนการถูถูพื้นสถานี ก่อนจะมาเป็นหัวหน้ากอง แกไปจบจบปริญญาโทมสยาม ตอนนั้นอ่ะ
ตอนที่แกเข้าใหม่แกเป็นภารโรง
เออเป็นภารโรงเลยเป็นภารโรงเลยแล้วแกก็ไปเรียนที่มหาลัยสยามเออ
อืม
ไปเรียนกศนก่อนแล้วไปเรียนมหาลัยสยามเรียนจบตรีแล้วจบโทแล้วไปเป็นหัวหน้ากองนี่ฮะ
อืม <laughs>
เอาเร็วเวลาจะหมดแล้ว
เหมือนเหมือนกุมารยังไง
เออ แบลแบลไงเออกุมารทองแบลแบลไงกันเนสกิโมเขียวเออ จริง
เขาเขาชื่อเอสกิโมเขียวไม่ใช่เหรอ
ๆเออ เออ
ไปเรียกเนสเฉยเลยเนสกาแฟแล้วป่ะ
เออ
กินทุกวัน
เอาละเวลาจะหมดแล้ว
ยังกินอยู่ทุกวันไหมเนสกาแฟเนี่ย
ไม่ค่อยได้กินนะไม่ได้กินเหมือนก่อนแล้วนานๆกินทีเว้นไปนานๆอาทิตย์หนึ่งว่าสองครั้งมั้ง
มาค่ะสวัสดีครับ ไม่มีผู้แชร์เอาแชร์ก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม
เวลาหมดแล้วไปก่อนแล้ว
เอาเหรอ